Hello เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้แก่นี่ทำอะไรน่ะ Where you come from? เฮ้ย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  You like You like this? เออ one thousand one thousand all night. Yes, one thousand one day. ไอ้แก่นี่มึงคิดไม่ดีนะไม่คิดไม่ดีกันลั่นไม่ไล่กับแม่กูนะเฮีย
Yo, what's up?
เฮ้บอ
Yo, what's up?
เออ you rapper?
What?
You rapper? You you rapper? Yo yo อ่ะฮะอ่ะฮะ
Ah, no, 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 no,
อ่ะฮะ
no. I'm not rapper.
อ๋อ no not rapper.
No, no, no.
I am rapper.
Ah, you are a rapper?
Yes.
Wow. Do you have a song?
Like yes, I have a single I have. อ่า
Ah, wow.
you I I I rap one two
Ah, let's go.
three อ่ะอ่ะเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามหกอ่ะเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสี่เก้าเจ็ดหกสามเก้าแปดเจ็ดสองเก้าเก้าแปดเอ็ดเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าเก้าเก้าสองหนึ่งร้อยแปดอ่ะ finish.
Wow. Wow.
<laughs> โอเค
ดีครับ
อืมสวัสดีครับเฮ้ยไอ้นี่พี่เสกโลโซปะเนี่ย
ใช่ครับอ๋อได้ไงอ่ะ
ไอ้เฮียไอ้นี่มันเหล้ายาพักได้เลิกเหล้ายาเลิกได้เลิกนะพี่
เนี่ยกำลังเลิกเลยเมื่อกี้
เออพี่ระวังเด้อแบบนั่งนั่งเติมอยู่น่ะตำรวจชะเง้อน่ะข้างหลังน่ะหน้าต่างอ่ะเอาออกได้เอาออกนะหน้าต่างอ่ะ
เอาจริงเหรอไม่ผมว่า
เออเอาเอา
อัพไปหมดแล้วเอาออกแล้วผมเอาออกหมดเลย ผมจะอยู่ในนี้แบบไม่ให้ใครเข้ามาเลย
ใช่แต่หน้าต่างข้างหลังอะครับระวังตำรวจเดินมาส่องเด้อเติมเติมเนี่ย
ไม่มันเพราะมันจริงๆก็มีคนส่องอยู่เวลานั่งนั่งอยู่แต่ว่าแต่ว่าผมไม่สนใจไง
เอางี้ผมขอถามความจริงนะแล้วพี่ต้องตอบความจริงนะ
ครับ
ติดคุกมาแล้วกี่ครั้ง ตอบความจริงเด้ออย่าโกหกเด้อ
ไม่เคยไม่เคยครับ
ไม่เหอะไม่เคยมือโกหกเฮีย
ไม่เคย
ทรงมึงอะไม่เหลือ
ไม่เคยจริงๆสาบาน
เฮีย
ได้
ถ้ากูเป็นตำรวจนะไม่รอดเนี่ยทรงเนี่ยกูบอกเลยเข้าคุกอะ เฮีย ไม่ให้ออกมาด้วยให้มันกินข้าวในคุกอะกินข้าวแกงในคุกอะทรงมึงอะ
เออแต่แต่ข้าวแกงในคุกอร่อยข้าวแดง
เฮีย อ่า
นี่ดีนะเว้ย
เออโอเค
ไม่แต่ผมไม่เคยเข้านะเพื่อนเล่าให้ฟัง
อ๋อโอเคครับไม่ผมหวังดีไงเลิกได้เลิกไงผมหวังดีไม่ใช่หรอกโอเคนะคนไทยด้วยกันไงตักเตือน
เฮ้ยดีแล้วดีแล้วตักเตือนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี
เออโอเคผมไปละ
ไม่รีบไปไหนอ่ะไอ้เหี้ยมึงเล่นเล่นเกมอะไรเนี่ยเล่นเกมอะไร
ก็แบบเป็นนักสตรีมเมอร์อะครับแบบ ช่อง YouTube ก็ผู้ติดตามแบบว่าอืมหลักหมื่นนะครับน้ำ
อุ้ย อุ้ยอันนี้แค่ผู้หญิงเหรอ
ๆมึงมึงเล่นจะเล่นอะไรก่อน
ฮะ
มึง <laughs> ตามไม่ไหว ก็ไปดีกว่าหาสาวคุยดีกว่าไอ้เหี้ย
สาวไม่มีแล้วเจอแต่คนชักว่าว
โชคดี สวัสดีเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำอะไรอยู่เนี่ย
ทำทรง
<laughs> มึงเนี่ยแหละทำทรงเหรอทำทรงนะ
ไม่ส่งไม่มีทรงให้ทำ
งั้นแสกกลางแสกกลางให้ให้พี่ดูหน่อยแสกกลางให้พี่ดู
โอ้ยไม่เอาไม่ชอบ
อ่ะเดี๋ยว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 ทรงทีเดียวเดี๋ยวแสกกลางขอขอทีเดียวอ่ะแสกกลางพอแสกกลาง
ไม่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  ไม่ไม่ ไม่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 ชอบไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว เออเดี๋ยวก็เดี๋ยวปัดลงก็ได้แค่แสกกลางให้ให้ให้ดูเฉยแสกกลางให้พี่ดู
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบ
อาน่าขอไม่เกินใจนี่กูพ่อมึงนะให้นี่กูพ่อมึงนะมึงพูดให้
ไม่ชอบไม่ชอบ โอ้พ่ออย่างนี้ไม่นับอ่ะ
อ่ะฮะ
โอ้ผู้คอตายเลยว่ะมีพ่อนะ
ฮะ <laughs> มึงเกินไปเปล่ามึงเกินไปเปล่าเฮ้ยไอ้เหี้ย
หัวอะไรเฮ้ย
คุณน่าเกลียดไอ้เหี้ยกูไปละ
เออไปเลยข้ามไปหมดด้วยขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ก็คุยกับคุณไงคะ
เออมีสมองเหมือนกันนี่
เออ เออ มีสมองมากกว่าไอ้ตุ๋ย
พี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับน้องชาย
ทำ เออ นั่นแหละครับ
ฮะ
ชักเป้าครับ
สบู่ลีน่าจังนะคะ ล้างแล้วหีหอม แต่เป็นสีชมพูควยเรืองแสงค่ะ ล้างตูดตูดก็เด้งหัวเย็ดเอามันทางตูดนะคะ ถึงจุดสุดยอด ล้างส้นตีนส้นตีนเหม็นๆก็หายเหม็น ล้างจักรแลกินเต่าก็หายหมดนะคะอ่า
มึงเป็นไร
ล้างแต่เป็นสีชมพูค่ะ
มึงเป็นไรก่อน มึงเป็นไรก่อน
ดูอ่อนกว่าวัย
ไอเด็กเหี้ย เย็ดแม่ดิ
สวัสดีครับ
ผมผมเด็กดีครับ ผมเด็กดี
ท่านสมาชิก
มึงขอโทษกูกูบอกมึงขอโทษกู
กับผมไอ้หน้าหี
โอ้โหขอโทษใครวะ สวัสดีเพื่อนทำอะไรวะเพื่อน
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
เพื่อนทำอะไรอยู่เพื่อน
ไม่ได้ทำอะไรอยู่พัก
ไม่เจอไม่เจอกันตั้งนานเลยสบายดีไหมครับเนี่ย
อะไรนะ
ไม่เจอกันนานเนี่ยมีลูกแล้วเหรอเพื่อน
เดี๋ยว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 
ได้ยินไหมครับเนี่ยได้ยินไหมเพื่อน
ได้ยินโอเคชัดเจนครับ
ไม่เจอกันนานอ่ะมีลูกแล้วเหรอ
<laughs>
ฮะ
อันนี้ลูกเพื่อนลูกเพื่อน
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยมึงจำไม่ มึงจำมึงจำกูได้เปล่าช่วงพักกลางวัน
จำได้จำได้จำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ช่วงช่วงพัก เออช่วงช่วงพักกลางวันเมื่อสามปีที่แล้วมึงเดินตามกูกูเลี้ยงไอติมมึงตลอดจำได้ปะ
ใช่ใช่ มึงเลยเดินตามกู
มึงอะเดินตามกู
กูจำได้
มึงอะเดินตามกู สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วิเกิดมายังไม่เคยเจอใครน่ารักเท่านี้เลยนะ
ไม่ใช่ละพี่น่ารักจัง
วิ บอกใครอ่ะบอกพี่เหรอ่ะ
บอกพี่
วิพูดจริงปะเนี่ย
จริงจังจริงจัง
เฮ้ยแล้วทำไมถึงไม่ไม่เปิดไฟอะครับ
บ้านมันมืดอยู่แล้วอะ
อ๋อเอานี่นี่ปิดไฟอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
อย่า
ขนาดปิดไฟขนาด
มาเปิดไฟจากโทรศัพท์
ไม่ขนาดปิดไฟอะยังมองเห็นชัดเลยอะขาวนะเนี่ย
จริงเหรอ
เออหนูอายุเท่าไหร่เนี่ยหนูอายุเท่าไหร่
พี่คิดว่าเท่าไหร่ลองเราดู
สิบเจ็ด
อยู่อยู่มสาม
ใช่เหรอโอ้โห มีมี
อย่า เปิดไฟละ
เฮ้ย
โอ้โคตรเหมือนผี
เฮ้ยไม่เหมือนผีเหมือนนางฟ้าเหมือนนางฟ้า
โอ้แล้วพี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ย อายุสิบเก้าครับ
อ๋อ
แล้วแล้วแล้ว
มหาลัยแล้วสิ
ใช่ครับผมหนูหนูชอบคนที่โตกว่าหรือว่าหรือว่าเท่ากัน
ได้ทั้งนั้นนะเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่นั่นแหละไม่รู้อะ
อืมมันอยู่ที่ความรู้สึกใช่ไหมแบบคนไหนใช่อืม
ใช่ใช่ใช่ ใช่อ่ะคนที่ใช่แบบ
อย่ารีบมีแฟนนะเราอ่ะพี่จองนะโอเคอะ โอเคป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนคืนผมคืนครับ
อุ้ยพูดครับด้วยผู้หญิงพูดครับน่ารักอ่ะ
อย่า
อืมมี เฟซบุ๊ก ไหมครับเอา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 ไว้ให้พี่ติดติดตามหน่อย อืม
เออเอาของพี่มาดีกว่าแล้วค้นหาเลยมาเดี๋ยว
โอเคโอเคอ่าอ่าเดี๋ยวพี่พิมพ์ให้อ่ะ
เอาโอเคโอเค
อ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่รอเดี๋ยวพี่รอ
เดี๋ยวโอ้สั้นขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวพี่รอพี่รอได้
เฮ้ย เอ้ยพี่อยู่ภาคกลางใช่ไหมเนี่ย
นี่พี่พี่มินใช่ครับน้องพี่มีนัดกับเพื่อนตอนห้าโมงสามสิบเนี่ยพี่ไม่ไปละพี่รอน้องละรอน้องแอดมา
เดี๋ยว โอ้เกินไป
ค้นหาเจอแล้วบอกนะ
อันไหนอะ
โอ้โห
เดี๋ยว
ก็รูปรูปผู้ชายใส่แมสอะครับผู้ชายใส่แมสนั่งกอดเข่าอะครับ เจอปะ
เดี๋ยว ต้องมีจุดมีอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับมีจุดด้วยครับ สระเอเอาอ่างกอไก่
โอ้ไม่เจอ อ่าไม่เจอ
เอาเอาเฟซหนูมาได้ไหมล่ะพี่ค้นหาในคอมแป๊บเดียวเจอเลย
โอ้เยอะเจอเจอเอามามา
โอเคเดี๋ยวพี่
แต่ไม่รู้เจอไหมนะส่วนมากคุณก็ไม่ค่อยเจอเหมือนกัน
โอเคไม่ไม่เจอไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพรหมลิขิตเดี๋ยววันใดวันหนึ่งเราปัดเดี๋ยวเราก็เจอ กันอีก
เดี๋ยว I am shy เฮ้ย โอ้ย
รอได้ครับไม่ต้องรีบครับ
คุณช้า
รอได้ครับรอได้ครับ
ว้าว
อ๋ออยู่อยู่สงขลาแล้วครับเนี่ย
อย่าเจอแล้วเหรอ
อืมเจอแล้วครับผมรับรับ add ด้วยนะ
เชฟ
โอเครับ add ด้วยไปละ
โอเค
จุ๊บจุ๊บจุ๊บกันจุ๊บกันทีหนึ่งจุ๊บกัน
จุ
จุ๊บทีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่ง
จุ อายพี่คืน
อ่าอ่าไปแล้วครับ
โอเค